พอเข้ามาเขาก็จะเป็นจุด ตรวจสอบน้ำหนัก มีตาชั่งให้ เข้ามาปุ๊บก็จะเป็นตลาดด้านนู้นกับด้านนี้เป็นของสดค่ะ ของสดก็จะเป็น มีเนื้อหมูร้านนี้อร่อย เนื้อหมูไข่ไก่ มีสองข้างทางนะคะ เป็นของทะเลสดๆเลยปูก็เป็นๆ <coughs> ปูยังเป็นอยู่ มีผักสด นี่ร้านกุ้งป้าหลัง มีของทะเล ของทะเลขาย <coughs> ยังเป็นอยู่เลยอะกุ้ง กุ้งยังว่ายน้ำได้อยู่เลย <coughs> ตัวละ300 <coughs> 200หอยแครงก็มีค่ะ สดสดเนี่ย สดมากเลย ตรงนี้กุ้งเป็นหมดเลยอ่ะ ร้านกุ้งเฮียชาพลอย 320ข้างล่างก็มี ตัวใหญ่เล็กนะคะ ร้านนี้ร้านมูซาปลาปล่อย ตลาดเตาปูนเอาปลาไปปล่อยได้ปลาไหลแข็งแรงสำหรับปล่อย นี่ปลายังเป็นอยู่เลยปลาทับทิม อุ้ย ว่าปลาหล่น ปลาหล่น ปลาหล่นตกใจ นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็น ปลาตก <laughs> ปลาตกเมื่อกี้ เป็นไก่ เป็นของสดค่ะตลาดเนื้อหมู ของสดๆทั้งนั้นมีหลายร้านเลยค่ะ ร้านนี้ก็จำหน่ายอาหารทะเลสดใหม่ทุกวัน ปลาหมึกแล้วพวกกุ้งเนี่ยสดมากเนื้อก็จะหวานมากเลยนะคะ มีหลายร้านค่ะปอปลาชุม เจ้าดังใน TikTok ด้วย นี่ เป็นขายร้านขายผัก มีผักสดผลไม้ <coughs> ร้านขายเครื่องแกง วันนี้พามาชมตลาดสดเตาปูนนะคะ บางคนเขาก็อยากมา เพราะว่าของสดที่นี่แบบสดมาก ผักแล้วก็พวกเส้นขนมจีนก็ขายส่งค่ะ ก็จะเป็นผักสด จัดเรียงสวยเลย กระเทียมบางทีเขาก็แอบเลือกได้เนี่ย นี่ ผักป้าสำลีเนี่ยร้านนี้ก็สดมากขายไม่แพงค่ะร้านนี้ สวัสดไก่สด นี่ที่คั้นมะพร้าว หอย เราซื้อปุ๊บแล้วก็ปิ้งให้ซื้อเท่าไหร่ถึงปิ้งอะคะ
โลหนึ่งจ้ะครึ่งโลก็ปิ้งแต่ต้องคิดค่า
อ๋อคิดค่าย่างเท่าไหร่คะ อ๋อ10 บาทเองต้องให้เขาย่างดีกว่าพวกหอยเหยก็มีนะคะ
ถ้าโลนึงก็ย่างฟรี
อ๋อโลนึงย่างฟรี ต้องมาซื้อร้านนี้นะคะร้านกุ้งป้าหลัง ย่างให้เลยอ่ะ นี่ก็เป็นภาพรวมของตลาดสด มีด้านนี้นะคะที่เป็นมุมของสดจริงๆแล้วก็อีกด้านหนึ่งเขาก็จะเป็นพวก ขายปลาเผาขายก๋วยจึ้งก๋วยจั๊บอ่ะก๋วยจั๊บก็จะมีบางร้านนี่ กุ้งเผาก็เผากันใหม่ๆเมื่อกี้ ปลาย่าง เนี่ย เดี๋ยวเราจะพามาดูร้านที่ขายก๋วยจั๊บนะคะร้านนี้เขาก็จะเป็นแบบ พาขี่จักรยาน มุมนี้ก็มีค่ะ นี่พาทัวร์ ตลาดเตาปูนนะคะร้านเจแอดขายพวกไข่ อันนี้ปลาทูนะคะ ร้านขายผักร้านนี้ค่ะก๋วยจั๊บที่อร่อยนะคะก๋วยจั๊บน้ำข้นเตาปูน มี ร้านนี้เขาก็มีที่นั่งให้กิน ที่นั่งกินอ่ะ ร้านก๋วยเตี๋ยวเย็นตาโฟต้มยำ นงนุชเป็ดย่างเนื้อนุ่มนะคะ ร้านขนมจีน จะมีร้านข้าวขาหมูนี่ไม่ได้ขายน่าจะไปธุระ ร้านอาหารเหนือ อาหารเหนือเจ้าเก่า ด้านนี้ค่ะ พอออกมาด้านนี้ก็จะเป็นร้านขายพวกผักพวกอะไรอะนะคะ ต้องระวังตกท่อ ร้านขายขนม ด้านนู้นก็ทะลุไปโลตัส มีร้านนี้ขายผัก ผักเขาสวยร้านนี้เอ้ยผลไม้ โซนผลไม้เลยนะ น้อยหน่า50 บาทเอง พอเข้ามาตลาดด้านเนี้ยถนนด้านเนี้ยค่ะก็จะตรงไปที่ ร้านก๋วยเตี๋ยวเรือ รสไทยสูตรโบราณนะคะด้านนี้เป็นที่จอดรถค่ะใครที่มาเที่ยวตลาดก็มาจอดรถได้ที่นี่ นี่ ถึงแล้วค่ะก๋วยเตี๋ยวเรือรสไทยสูตรโบราณ มีก๋วยเตี๋ยว หมูก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะคะเขาก็ขายดีร้านเนี่ย คนเยอะอยู่ ด้านนี้ก็เป็นขนมจีบ ไข่เต่าร้านนี้ก็อร่อยเขาทอดใหม่ๆ มีถั่วร้านป้านี่ก็ดีค่ะเป็นอบกรอบ ถั่วต้มมะนาวผักเหลียง ผักต่างๆ พอเราเข้าไปในซอยเนี่ย ก็จะมีร้านข้าวนึ่งอยู่ร้านหนึ่งนะคะเดี๋ยวจะพาไปชม ข้าวอร่อยมากเลยอะเราอยู่ตรงแถวบางโพเสร็จแล้วเราก็ต้องขี่จักรยานมาซื้อ ข้าวหอมร้านนี้นะคะเขามีพวกข้าวไรซ์เบอร์รี่ข้าว อะไรต่ออะไรด้วยนะคะ นี่ เป็นอุ้ย ทางเกือบตกท่อ ต้องค่อยๆไป ขี่จักรยานมา ภาพอาจจะไหวนิดนึง นี่นะคะร้านขายน้ำพริก ต่างๆหอยดอง ร้านปลาทอดตรงนี้ก็อร่อยนะคะ นี่ร้านข้าวเหนียวนึ่งนะคะแล้วเขาก็จะทอดหมู มีหมูทอด เอาข้าวหอม20ซื้อข้าวก็มีไข่ต้มมีอะไร ขายด้วย ปิดทั้งหมดนี้ก็เป็นบรรยากาศของตลาดสดด้านนั้นก็จะเป็นขนมครกแคะสดนะคะ ร้านนี้อร่อย